สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวม3ตัวบนแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรเก่าที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมา มีเพียงแค่สูตรนี้สูตรเดียวที่เป็นแต้มรวมตัวเดียวนะครับที่เข้านะครับ ซึ่งคำนวณได้เลข5แล้วผลรางวัลมันออก6 690นะครับ6บวก9นี่ได้15แต้ม5นะครับ ตัวเลขนะครับที่คำนวณได้ตัวเดียวเนี่ยมันก็มาตรงแต้มรวมพอดีนะครับ ก็ถูกนะครับแต่นะครับสูตรอื่นนะที่ลงให้ที่เป็นแต้มรวม2ตัวล่าง2ตัวบนนะครับผลปรากฏว่ามันไม่เข้านะครับมันเข้าแค่สูตรนี้สูตรเดียวนะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะนี่นะครับ แต้มรวม2ตัวล่างนะครับที่ได้ตัวเดียว นะครับมันออก60แต้ม6แต้ม6นะครับตรงนี้ก็ไม่ผ่านนะครับ ผิดนะครับ มีแค่แต้ม3ตัวบน ที่เข้านะครับแต้ม2ตัวล่างนี้หลุดนะครับไม่เข้าสูตรมันก็ยากนะครับที่บางครั้งจะเลือกถูกเนี่ยมันมีเป็นร้อยๆสูตรนะครับ สูตรแต้มรวม2ตัวบนอันนี้ก็ไม่เข้าเช่นกันนะครับ2ตัวบน มันออก90นะครับ6 690แต้ม9นะครับ9บวก0ได้9ก็ เลือกมาไม่ถูกอีกนะครับ เลข0ก็ ไม่ถูกนะครับ หลุดอีกแล้วนะครับ สมุดแบบนี้ส่วนมากมันจะหลุดง่ายนะผมเขียนไม่เท่าไหร่นะครับ หลุดแล้วเนี่ยนะครับ มีเพียงแค่แต้มรวม3ตัวบน ที่เข้านะครับมีแค่3ตัวบนที่เข้า คือสูตรนี้ นะครับมีแค่สูตรนี้ ที่เข้าแต้ม5นะครับ เดี๋ยวจะมาคำนวณแนวทางงวดใหม่นะครับว่าแต้ม3ตัวบนสูตรนี้นะครับ งวดใหม่มันจะได้เลขอะไรนะครับแต่ก่อนจะไปดูแนวทางงวดใหม่ ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ สูตรนี้มันก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าทุกสูตรนะครับสูตรที่ผมเลือกมาบางครั้งมันก็อาจจะมีสูตรที่หลุด ปะปนอยู่นะครับมันตอบยากนะครับว่าสูตรไหนจะเข้ามาดูวิธีการคำนวณสูตรนี้ใช้ร้อยบนบวกกัน2ครั้ง บวกหน่วยล่างบวก10หน้าครั้งที่1บวกร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งบวกร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่2บวก10ท้ายครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวก9คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวที่เป็นแต้มรวมนะครับ มาดูงวดใหม่นะครับมาดูงวดใหม่ สูตรนี้ผมยกให้เป็นสูตรที่1แล้วกันนะครับ ผมยกเป็นสูตรที่1นะครับ เพราะว่าวันนี้จะมีสูตรที่2ลงให้ดูอีกนะครับอันนี้ผมเป็นยกให้เป็นสูตรที่1นะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับสูตรที่1วิธีการคำนวณหลักร้อยบน2ครั้งนี่ครับร้อยบน2ครั้ง6 6ได้12บวกหลักหน่วยล่างเลข0บวก10หน้าครั้งที่1เลข8บวกร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง7 7 14บวกร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง1บวก1ได้2บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2เลข0บวก10ท้ายครั้งที่2เลข7บวกหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งได้0ตำแหน่งสุดท้ายบวก9บวก9คงที่2 12บวก0ก็ได้12 12บวก8ได้20 20บวก14เป็น34 34 35 36 36บวกอีก7 43 43มาบวกอีก9 52ได้เลข2นะครับ สูตรที่1เนี่ยได้เลข2สูตรเก่านะครับ สูตรเก่าได้เลข2ดังนั้นในงวด วันที่1มิถุนายนนะครับ แต้มรวม3ตัวบนในสูตรที่1ทั้ง3หลักรวมกันจะต้องได้แต้ม2นะครับถ้าสูตรไม่หลุดนะครับ ถ้าสูตรไม่หลุดแต้ม2ก็จะมานะครับ แต่ถ้าสูตรหลุดเมื่อไหร่มันก็อาจจะเป็นตัวอื่นได้เช่นกันนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาเนี่ยแต้ม5สูตรนี้ผมก็บอกไว้แล้วนะครับ ก็คือได้แต้ม5ของงวดที่แล้วนะครับผมก็บอกว่าหลักร้อยมันจะบวกหลัก10บวกหลักหน่วย3ตัวนี้บวกกันยังไงมันก็จะได้เท่ากับ5นะครับดังนั้นหลักร้อยเนี่ยมันจะเป็นเลข6ใช่ไหมครับ หลัก10เป็นเลข9หลักหน่วยเป็นเลข0มันก็เท่ากับ15มันก็เท่ากับ15ก็ได้แต้ม5ก็ถูกต้องนะครับ แต่ในชุด3ตัวในงวดที่ผ่านมาเนี่ยผม เลือกมาไม่ถูกนะครับเพราะว่าหลักร้อยไปเลือกเลข5นะครับหลัก10ไป มี2มี6นะครับก็ไม่มีนะครับไม่ถูกแม้แต่ตัวเดียวนะครับเลือกผิด นะครับมันก็ได้แต้ม5เหมือนกันหมดแต่ว่าตำแหน่งแต่ละหลักนะมันไม่ตรงกันนะครับมันเป็น690นะมัน690ถึงรวมกันได้จะได้แต้ม5นะครับ เอาคราวนี้เราจะมาดูสูตรใหม่นะครับซึ่งสูตรใหม่ ก็เป็นแต้มรวม3ตัวบนตัวเดียวเหมือนกันนะครับเพราะว่าในงวดที่ผ่านมาเนี่ย ผมทำข้อมูลไว้ประมาณ10สูตรนะครับทำข้อมูลไว้10สูตรมีสูตรที่ผ่านด่านมาแค่2สูตรเท่านั้นนะครับสูตรนี้ก็คือสูตรแรกแล้วจะมีสูตรที่2นะครับมาดูสูตรที่2นะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ เปิดหน้ามาแป๊บเดียวกระดาษก็จะหลุดแล้วนะ ในงวดหน้านี้เดี๋ยวสงสัยจะต้องเปลี่ยนสมุดใหม่นะครับสมุดแบบนี้มันจะใช้ได้ไม่ค่อยนานนะ เปิดมาหน้าเดียวนะก็ พร้อมจะหลุดแล้วนะครับ เอาสูตรที่2 สูตรนี้จะเป็นสูตรที่2เป็นแต้มรวม3ตัวบนสูตร ที่มีตัวเดียวเหมือนกันนะครับวิธีการคำนวณ100บนบวก10บน2ครั้งบวกหน่วยล่าง2ครั้งนะครับบวกหน่วยหน้าครั้งที่1 4ครั้ง บวก10หน้าครั้งที่2บวก10ท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1ได้ตัวเด่นตัวเดียวเช่นกันนะครับ งวดแรกนะครับสถิติเข้ามาเท่ากันนะครับเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก6 0 6 0 6 3นะครับ เข้าแต้ม9นะครับ เข้าแต้ม7ย้อนหลังไปมันเหมือนเข้าเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับอันนี้สูตรใหม่ ในงวดที่ผ่านมานี่มีแต้ม5อยู่2ตัวนะครับ แต่ผมลงให้แค่สูตรเดียวนะครับ นี่นะครับสถิติมันก็เท่ากันนะครับเท่ากันกับสูตรแรกเลย เท่ากันกับสูตรแรกเลยนะครับเข้ามาตั้งแต่063เหมือนกัน นะครับมาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับสูตรนี้ จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับสูตรที่2หลักร้อย1ครั้งนะครับก็ได้เลข6บวก10บน2ครั้ง9 9 18บวกหน่วยล่าง2ครั้งได้0บวกหน่วยหน้าครั้งที่1 4ครั้ง4 5 20บวก10หน้าครั้งที่2เลข4บวก10ท้ายครั้งที่1เลข3บวกหน่วยท้ายครั้งที่1เลข7เท่ากับ16ในบวก8ได้24 24บวกอีก20เป็น44 44บวก4 48 48มาบวกอีก3 51 51มาบวกอีก7 58นับได้เลข8สูตรที่2เนี่ยมันจะได้เลข8ดังนั้นในงวดวันที่1มิถุนา แต้มรวม3ตัวบน ทั้ง2สูตรตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ ไม่รู้สูตรไหนจะเข้าไม่รู้สูตรไหนจะหลุดนะครับนี่ผมก็เลยต้องลงให้ดูทั้ง2สูตรนะครับ สูตรเก่านะครับใครจะตามสูตรเก่านะครับอยู่ในสูตรที่1จะได้แต้ม2นะครับแต่สูตรใหม่ มันได้แต้ม8 <laughs> มันได้แต้ม8นะครับในสูตรที่2นี่จะได้แต้ม8ทั้ง2สูตรเป็นข้อมูลที่ผมทำเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมให้ดู ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยแต้มรวม3ตัวบนนะครับ ผมทำเอาไว้ทั้งหมด10สูตรนะครับ10สูตรเนี่ยดูเลยนะครับ สูตรที่1สูตรที่2เข้านอกนั้นเนี่ยหลุดหมดเพราะว่าไม่มีแต้ม5มีแต่ตัวเดียวนะครับ แต้ม5มันจะอยู่ในสูตรที่1กับสูตรที่2ดังนั้นในงวดนี้ผมก็เลยต้องลงให้ดูทั้ง2สูตรนะครับเผื่อสูตรที่1มันหลุดนะครับ เกิดเลข8มาเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะเสียโอกาสนะครับดังนั้นผมก็เลย นำข้อมูลที่ผมทำเอาไว้ เอามาลงให้ดูทั้ง2สูตรเลยนะครับใครจะตามสูตรแรกสูตรที่ได้เลข2นะครับ สูตรแต้มรวม3ตัวบนสูตรเก่าอยู่ในสูตรที่1เนี่ยเลข2ก็จะอยู่ในสูตรที่1ที่ผมทำเอาไว้นะครับ ในสูตรที่2เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ลงให้นะครับแต่มันก็เข้าเหมือนกันเพราะมันได้แต้ม5เหมือนกันแต่ตัวเลขงวดใหม่มันได้คนละตัวนะครับ สูตรที่2มันกลับได้เลข8 ดังนั้นมันก็ไม่รู้ตัวไหนมันจะเข้าในงวดนี้ หรือมันจะหลุดทั้ง2สูตร ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมทำเอาไว้ก็เลยมาแบ่งปันให้ดูนะครับ มันจะมาตัวไหนนี่วันที่1ถึงจะรู้คำตอบนะครับ ถึงจะรู้คำตอบ ใครชอบตัวไหนก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะครับ บวกกันนะครับ มันจะต้องได้เท่ากับ สูตรแรกได้เลข2นะครับ สูตรที่2มันได้เลข8นะครับ ก็ไม่รู้สูตรไหนจะเข้านะครับท่านผู้ชมลองไปเอาแต่ละหลักมาใส่ดูนะครับ สูตรที่1ได้เลข2สูตรที่2ได้เลข8ตัวเลขก็ต่างกัน เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะครับ ต้องไปหาหลักร้อย ว่างวดนี้หลักร้อยของเราเด่นตัวไหน หลัก10เด่นตัวไหน หลักหน่วยเด่นตัวไหน แล้วค่อยมารวมกัน ว่าจะได้2กับ8ไหมนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเพียงแค่คลิปเริ่มต้นนะครับ ดังนั้นก็ติดตามไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่สลากออกนะครับ ก็อาจจะได้คำตอบที่ดีนะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สูตรอาจจะมาหรืออาจจะหลุดก็เป็นไปได้ทั้งสองทาง อยู่ที่ใครจะนำไป เป็นแนวทางแบบไหนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผม สวัสดีครับ